และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เขาเคยเป็นอดีตประธานาธิบดีแล้วตอนนี้เขากำลังหาเสียงเพื่อที่จะลงประธานาธิบดีอีกรอบหนึ่งแต่ขณะเดียวกันพ่องอ่ะถ้าเกิดมีการเลือกตั้งอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดจะต้องเข้าสู่การหาเสียงอีกรอบหนึ่งพ่องก็ไม่ได้เป็นคู่แข่งเพราะพ่องไม่สามารถที่จะไปลงแข่งการเป็นนายกรัฐมนตรีหรือลงแข่งแม้กระทั่งลงสสลงกำนันยังไม่ได้เลยตอนนี้พ่องอ่ะ อย่าสำคัญตนผิด คุณไม่ได้เป็นผู้นำประเทศ คุณไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคุณไม่ได้เป็นแม้กระทั่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเศรษฐีทวีไส้มันยังไม่กล้าตั้งเลย มันจะตั้งไปได้ยังไงเราพยายามจะแยกแยกยักยันจะให้ตั้งเพราะว่าเดี๋ยวสิงหาคมนี้บอกว่าจะหลุดโทษแล้วสิงหาคมนี้จะครบโทษแล้วว่าสันละจะออกมาเป็นประชาชนคนปกติไม่มีคุกแล้วว่าสันละไม่มีคุมประพฤติในกรที่จะคอยไปประกบแล้วว่าสันละจะเป็นประชาชนคนปกติสามารถไปที่ไหนก็ได้แล้วว่าสันละสามารถที่จะไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ไหนก็ได้แล้วว่าสันละแต่ขณะเดียวกันเศรษฐีทวีไส้ไม่ตั้งค่ะ ทำไมเศรษฐีวีไส้เขาไม่ตั้งเนี่ยดรมาริกามันจะไปตั้งได้ยังไงขนาดขนาดมันตั้งอีพิชิตชื่นใจไปอ่ะปรากฏว่ามันก็แทบจะบรรลัยแล้วตอนนี้กำลังจะต้องออกจากนายกรัฐมนตรีเพราะอีชื่นใจนั่นแหละ ยังลุ้นว่าศาลจะเอายังไงอยู่เลยลุ้นเนี่ยนาทีต่อนาทีชั่วโมงต่อชั่วโมงตอนนี้เนี่ยใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมตดแทบจะไม่ได้ตดแทบจะไม่ออกแล้วตอนนี้อย่าว่าแต่ขี้ออกเลยตอนนี้ตดยังไม่ออกเลยนายกรัฐมนตรีอะ ไส้หดไส้หู ขยุ่มขยุ่มยุบอยู่ขยุ่มยุบอยู่อยู่ขี้ไม่ออกตดไม่ออกขยุ่มขยุ่มอยู่อะเพราะว่าอะไรเพราะว่ายังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองว่าประมาณสิงหาคมจะเกิดอะไรขึ้นยังไงล่ะ อุตส่าห์มาเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศนี้แต่ทีนี้ไปตั้งพิชิตชื่นใจไปเป็นรัฐมนตรีทีนี้ปรากฏตั้งไปตั้งมาพิชิตชื่นใจลาออกปรากฏว่าการตั้งของพิชิตชื่นใจไปเป็นรัฐมนตรีกับคนมันเคยติดคุกมันถุงขนมแล้วมึงไปตั้งมึงก็ผิดไงเขาเรียกว่าผิดระเบียบผิดกฎหมายที่สำคัญใหญ่ไปกว่านั้นก็คือผิดกรณีที่เอาไปทูลเกล้าซะด้วยเพราะฉะนั้นนั่นผิดหมดเลย เขาถึงบอกไงคนเรามีวาสนา แต่ว่าถ้าไม่มีบารมี อีที่บอกว่ามีวาสนานั้นเนี่ย มันก็จะไม่ทำให้เกิด การเบ่งบานแห่งบารมีขึ้นได้หรอกและคนเราเนี่ยถ้าเขาจะมาเป็นผู้นำประเทศหรือมาเป็นผู้นำชาติเนี่ยเราจะต้องลืมไอ้เรื่องที่เราเนี่ยนะคิดเล็กๆคิดเล็กคิดน้อยคิดสั้นๆคิดก้อมๆคิดแบบว่าสร้างสะพานค่อมคลองพระโขนงสาธารณะแล้วเก็บเงินชาวบ้านวิธีคิดแบบนั้นน่ะเราจะต้องลืมไปเลยเราต้องลืมไปเลยเราจะต้องไม่คิดแบบนั้นไม่ทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นการเป็นมาเป็นผู้นำประเทศไทยอ่ะเราจะไม่ไปแขวะใครในสภาผู้แทนราษฎรด้วยซ้ำไปนะจะบอกให้ ทีนี้เนี่ย ทีนี้เนี่ยพอเราเนี่ย นะ เป็นผู้นำแต่นำเขาไม่ได้อะเป็นผู้นำแต่ปรากฏว่าเราต้องไปเดินตามก้นตุ้งติ้งเนี่ยมันก็จะไม่มีภาพแห่งความเป็นผู้นำมันก็เลยทำให้บรรดาพวกตลาดเงินตลาดทุนตลาดหุ้น กระจัดกระจายหายจาก ไอ้พวกโรงงานก็มุดหนีไปหมดไม่มีความเชื่อมั่นไม่มีความเชื่อมั่นในการนำของเถ้าแก่ขายหมู่บ้านที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศหนึ่งประเทศใดเนี่ย นะอ่ะจบไปเรื่องนี้จบไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยเล่ากันใหม่นะเดี๋ยวขึ้นมาใหม่ก็แล้วกันเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวขึ้นมาใหม่นะเดี๋ยวขึ้นมาใหม่อืม เดี๋ยวขึ้นมาใหม่แต่ฉันสงสัยสงสัยอะไรแล้วก็มาริกาสงสัยว่าเขาเคยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วทำไมถึงอยากจะเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีว่ากูงง คนเราครั้งหนึ่งเคยสูงสุดในการนำประเทศนี้แต่ทีนี้พอกลับมาอยู่ชั้นสิบสี่ที่นี่ขี้ไม่ออกตดไม่ออกแล้วไงถึงอยากจะมาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีอีกกูงงมากเลยเรื่องนี้ อยู่บ้านแล้วไม่มีใครไหว้เหรอ อ๋อคืออยากจะออกจากบ้านอยากมีตำแหน่งเพราะว่าเวลาอยู่บ้านแล้วไม่มีใครไหว้ อ๋อเข้าใจได้เข้าใจได้ โอเคค่ะ พอมีนักข่าวถามบอกว่ามีความเป็นห่วงไหมคะตุงติ้งกล่าวทันใดกล่าวว่าตอนนี้ครอบครัวก็เป็นห่วงคุณพ่ออยู่นะคะเพราะว่าคุณพ่อครั้งหนึ่งก็เคยเจอนะคะในการโดนลอบสังหารอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อก็มีความเป็นห่วงครอบครัวก็เป็นห่วงคุณพ่อหมดค่ะเดี๋ยวสาวอะไรคะดรมาริกามึงห่วงคุณพ่อมึงไม่ได้ค่ะตอนนี้ ทำไมคะพี่มาริกามึงห่วงคนอื่นเถอะมึงอย่าห่วงคุณพ่อมึงเลยตอนนี้ ทำไมล่ะคะพี่ดรมาริกาตอนสมัยหนึ่งตอนสมัยหนึ่งทำไมล่ะนายกรัฐมนตรีประเทศกูนี่แหละมีมีข่าวว่ามีการโดนลอบ มีข่าวว่ามีมีการโดนโดนลอบโดนลอบสังสังโดนลอบจะพูดคำว่าสังหารได้กลัวมันบล็อกนะโดนลอบสังหรณ์นะอืมมีมีผู้นำประเทศกูประเทศหนึ่งนะคะซึ่งมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับการโดนลอบสังหรณ์ จากนั้นมีการจับ จับใครจับไอ้คนที่ลอบสังหรณ์ ฉันไม่แน่ใจว่าจับได้บ้างหรือจับไม่ได้บ้างแต่พอจับเสร็จปุ๊บก็มีข่าวพาดหัวลงทุกฉบับเลยถ้าเกิดใครจำได้ถ้าใครเกิดทีหลังจะจำไม่ได้ไม่เชื่อไปที่หอสมุดแห่งชาติและค้นข่าวคำว่าคาร์บอมคำว่าคาร์บอม นั่นก็คือมีการพาดหัวข่าวทุกฉบับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประมาณนั้นนะนะสี่ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด something ประมาณนั้นน่ะ มีการพาดหัวข่าวทุกฉบับ
คาร์บองเคยได้ยิน
พาดว่าคาร์บอง คาร์บงผู้นำประเทศไทย